มาดูเกี่ยวกับเรื่องของปีทองกาแฟท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยกาแฟเป็นธุรกิจหนึ่งที่คนไทยชอบเปิดมากๆและเชื่อไหมครับว่าเป็นธุรกิจหนึ่งที่ล่มสลายแล้วก็เจ๊งกันเร็วอย่างมากๆเป็นหนึ่งในสามธุรกิจที่บสยบอกว่าปิดเร็วที่สุดในช่วงตั้งแต่เกิดโควิดที่ผ่านมาแต่เชื่อไหมครับว่า ปิดเพราะอะไรและอะไรกำลังเกิดมาก็คือกาแฟในบ้านแข่งกับกาแฟนอกบ้านครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับเอองั้นถามท่านผู้ชมครับว่า ตอนนี้ท่านผู้ชมเนี่ยชอบทานกาแฟแบบไหนมากที่สุดหมายถึง ซื้อเครื่อง เอากาแฟมาชงทานเองในบ้านหรือยังไปทานอยู่ข้างนอกเป็นประจำอ้าวท่านผู้ชมครับเตือนเลยนะครับ เอออันนี้อะไรฮะทำไมเฟซไม่เตือนเลยทั้งที่กดติดตามไว้ครับปิดตาหรือเปล่าไม่รู้เลยฮะหลายท่านก่อนหน้านี้ก็เป็นอย่างนี้นะตั้งแล้วแต่ว่ามาร์คไม่เตือนให้แต่ว่าบัญชาเตือนให้แล้วกันนะครับ <laughs> นะฮะอันนี้พูดจริงนะครับวันสิบโมงครึ่งนะจ่อมาเลยนะครับคำถามผมคือว่าท่านผู้ชมตอนนี้ ชอบทานกาแฟแบบซื้อเครื่องมาแล้วเอากาแฟเนี่ยมาชงเองในบ้านหรือไปทานกาแฟตามนอกตามข้างนอกตามปกติท่านผู้ชม ตอนนี้ เลือกกินกาแฟแบบไหนอ่ะนะครับส่งเข้ามานะครับผมอยากรู้นะฮะว่าตอนนี้ท่านผู้ชมนะจะเป็นแฟนคุยกับบัญชาติดตามกันเนี่ยครับชอบทานกาแฟแบบไหนระหว่างซื้อเครื่องกับกาแฟมาชงเองที่บ้านนะเดี๋ยวนี้เครื่องก็ทันสมัยใหม่มากเลยใส่เข้าไปกดปุ๊บออกมาแล้วเรียบร้อยหรือยังไปทานกาแฟนอกบ้านตามร้านที่ไปเป็นประจำอ่านะครับลองนิดหนึ่งกันนะฮะและจะได้รู้ก็ว่าข่าวนี้มันใช่หรือไม่ใช่นะครับคือตอนนี้ปรากฏว่าตลาดกาแฟในประเทศไทยหรือทั่วโลกตอนนี้ทำไปทำมาเขาจะแบ่งเป็นสอง segment ใหญ่ๆเพื่อความเข้าใจที่ง่ายๆคือหนึ่งกาแฟในบ้านกับกาแฟนอกบ้านมันก็ตรงกับคำถามผมเมื่อสักครู่นี้ครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้ชอบทานกาแฟในบ้านในบ้านหมายถึงมีเครื่องซื้อเอามาชงเองกดปุ่มปั๊บทานเรียบร้อยหรือทานกาแฟนอกบ้านท่านผู้ชมชอบอย่างไหนมากกว่ากันนะครับท่านผู้ชมชอบอย่างไหนมากกว่ากันนะครับลองดูกันนะฮะผมอยากรู้ครับว่าตอนนี้ท่านผู้ชมชอบทานกาแฟแบบไหนระหว่างกาแฟในบ้านหรือกาแฟนอกบ้าน ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามูลค่าของตลาดกาแฟตอนนี้เนี่ยนะครับมันเติบโตเร็วจนหลายคนนึกไม่ถึงว่าเหลือเชื่อว่าทำไมในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่การเข้ามาของแบรนด์ใหญ่ๆระดับโลกที่มีสาขาทั่วโลกอย่าง Starbucks สุดแล้วก็มีแบรนด์ใหญ่ๆเข้ามาตามต่อมาเช่นกาแฟจากแคนาดาอย่างเช่นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ขึ้นชื่อด้วยทอมอะไรสักอย่างนี่นะฮะและที่สุดก็มีร้านกาแฟร้านโดที่เป็น เอส เอ็ม อี เป็นร้านกาแฟที่เรียกกันว่าเป็นกาแฟ street food หรือกาแฟ street drink และนอกจากนั้นก็มีคนที่แห่ไปเปิดร้านกาแฟขอให้มีเช่าล็อกๆได้ที่หนึ่งก็ตั้งชื่อกันไปรวมถึงก็มีชานมจากไต้หวันอะไรเข้ามาระเบิดเถิดเทิงและที่สุดในที่สุดเนี่ยแม้แต่แบรนด์กาแฟยักษ์ใหญ่อย่างอิตาลีในเครือของ Nestle ก็ตัดสินใจที่จะเอาเครื่องกาแฟเข้ามาแล้วก็ขายไอ้เจ้าตัวสูตรกาแฟที่เป็นจะอยู่ในรูปถ้วยหรือในผงเนี่ยแล้วเอามากลายเป็นตลาดเกิดใหม่ของกาแฟในบ้านนะครับท่านผู้ชมดูสิครับว่า มูลค่าตลาดกาแฟนอกบ้านตอนนี้ใกล้เคียงกับตลาดกาแฟในบ้านแล้วนะฮะ โดยมูลค่าตลาดรวมกาแฟตอนนี้มีกว่า หกหมื่น ล้านบาทในประเทศไทย เยอะมากครับนะ หกหมื่น ล้านบาทแบ่งเป็นตลาดกาแฟในบ้านเนี่ย สามหมื่นสามพัน ล้านและเป็นตลาดกาแฟนอกบ้าน สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านก็แสดงว่าตอนนี้ตลาดกาแฟในบ้าน ซื้อเครื่องมา ซื้อกาแฟมาชงเองกดใส่ปุ่มเรียบร้อยทานเองในบ้านเนี่ยโตเร็วและมากกว่าตลาดกาแฟนอกบ้าน สามหมื่นสามพัน ล้านกับ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านมันเหลือเชื่อจริงครับทำไปทำมากลายเป็นว่าคนแน่นอนคนไทยชอบทานกาแฟแต่ว่าชอบทานที่บ้านมากกว่าเอ้าเป็นซะงั้นไปนะฮะหลังจากที่แนวโน้มมันเติบโตขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องมาเจาะดูครับว่าทำไมคนไทยถึงกลับมา ชงกาแฟเองที่บ้านทานซะแล้วล่ะนะครับหนึ่งโควิด สิบเก้า ครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับตัวเร่งที่ทำให้มูลค่าของตลาดกาแฟในบ้านเนี่ยแซง สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านขึ้นมาอยู่ สามหมื่นสามพัน กว่าล้านและทำให้มูลค่าตลาดรวมของกาแฟในประเทศไทยไม่ว่าจะในบ้านนอกบ้านมันขึ้นมาถึง หกหมื่น กว่าล้านบาทและถ้าหากว่าสถานการณ์นี้ยังคุมต่อไปภายในเวลาอีกสองเดือนที่เหลือก็มีสิทธิ์หรือไม่ที่มูลค่าตลาดกาแฟโดยรวมทั้งหมดไม่ว่าจะทานในบ้านหรือทานนอกบ้านจะไปแตะ หนึ่งแสน ล้านบาทภายในระยะเวลาของปี หกสี่ โควิดเป็นตัวที่ทำให้คนอยู่ที่บ้านเพราะสถานการณ์ของการปิดล็อกดาวน์โดยเฉพาะประเทศไทยตั้งแต่ตอนช่วงประมาณเมษายนที่ผ่านมา และการปิดล็อกดาวน์ภายในบ้านจึงจำเป็นทำให้พฤติกรรมการเปลี่ยนหรือการชิมกาแฟหรือดื่มกาแฟนั้นเปลี่ยนแปลงไปเลยนะฮะระหว่าง Delivery โทรสั่งร้านกาแฟที่คุณชอบให้มาส่งที่บ้านกับการที่คุณชงกาแฟที่บ้านไม่ว่าจะเป็นกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นคุณเลือกแบบไหนอ่ะเนี่ยถามต่อนะ ระหว่างท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านนะฮะในสถานการณ์ล็อกดาวน์อย่างเงี้ยท่านผู้ชมโทรนะเอาร้านกาแฟที่ชื่นชอบไม่รู้หรือเปล่าว่าเขามีบริการส่งหรือเปล่าไม่รู้นะหรืออาจจะหน้าปากซอยก็ได้ท่านผู้ชมโทรสั่งกาแฟมาส่งที่บ้านหรือท่านผู้ชมชงกาแฟกินเองที่บ้านนะนะครับเพราะว่าจากปัจจัยแรกคือสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับทำให้ร้านกาแฟถูกปิด หลายกิจการถูกปิดชั่วคราว คนที่ทานกาแฟเป็นประจำไม่ว่าจะโดยสุขภาพหรือว่าต้องการอยากจะสังสรรค์กับเพื่อนไปไหนก็ไม่ได้ มาตรการในการรักษาระยะห่างปิดตัวเองบางประเทศมีเคอร์ฟิวทำให้กาแฟที่สามารถขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่สามารถขายได้ก็เลยทำให้พฤติกรรมนั้นเปลี่ยนไปเลยนะครับทำให้ทุกคนนั้นตัดสินใจที่จะไปหาซื้อเครื่องชงกาแฟด้วยตัวเองมาชงที่บ้านแต่มีเครื่องมันก็ต้องมีอะไรครับกาแฟ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเม็ดกาแฟดริฟนะเป็นถุงหรืออาจจะเป็นแบบเป็นซองต้องเอากลับมานะครับวันจากสถานการณ์ตรงนี้ก็เลยทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคกาแฟทั่วโลกตอนนี้เปลี่ยนไปหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นแม้แต่เจ้าแห่งของกาแฟหนึ่งเดียวในโลกที่แม้แต่ร้าน Starbucks ยังเจาะเข้าไปลำบากก็คือประเทศอิตาลี อิตาลีตอนนี้เป็นยังไงฮะท่านผู้ชมครับดูสภาพโควิดสิฮะแล้วกลับมาระบาดรอบสองมันเต็มเหนียวร้านกาแฟปิดกันเป็นแถวๆต่อให้เป็นกาแฟที่เปิดมาเป็นร้อยสองร้อยปีก็ไม่มีคนไปทาน ก็เลยเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างนี้เพราะโควิดเป็นตัวเร่งปิดเปิดเกมทำให้กาแฟในบ้านโตเร็วกว่านอกบ้านปัจจัยที่สองต่อมาคืออะไรทราบไหมครับ กาแฟหนึ่งแก้วกับร้านแบรนด์ดังๆข้างนอกไซส์ใหญ่สุดหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบกับนาทีนี้ซึ่งรายได้คนหดหายคนตกงานไม่แน่ไม่นอนกับอาชีพสู้ซื้อกาแฟ ทรี in วัน แล้วมาชงที่บ้านเท่ากับหนึ่งแก้วข้างนอกของแบรนด์ขนาดใหญ่หนึ่งร้อยแปดสิบกินกาแฟภายในบ้านได้ไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า แก้ว ปัจจัยข้อที่สองคือเศรษฐกิจซบเซาคนตกงานรายได้ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นหันมาประหยัดค่าใช้จ่ายและเก็บเงินไว้เยอะโดยการซื้อกาแฟมาชงเองที่บ้านนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เกิดขึ้นจากผลสำรวจของ พี ดับเบิลยู ซี นะครับเขาบอกว่าท่านผู้ชมดูสิฮะทุกวันนี้เนี่ย ค่าใช้จ่ายท่านผู้ชมตื่นปั๊บออกนอกบ้านมีอะไรบ้างหนึ่งนั่งวินมอเตอร์ไซค์สองขึ้นรถเมล์บางคนไม่ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟฟ้าสามเข้าไปแล้วครับอาหารให้อย่างเก่งเลยนะครับหนึ่งมื้อคุณต้องมีตอนเที่ยงถ้ามื้อแรกคุณบอกจะกินที่บ้านก็ไม่แน่ละมื้อเย็นคุณบอกว่าอะไรฮะลดน้ำหนักไม่ทานทานผลไม้คุณก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสามมื้อเดินทางกลับบ้านเป็นค่าใช้จ่ายซ้ำซ้อนกับตอนมื้อเช้าเบิ้ลขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เองเราก็จะพบว่า บางคนซื้อกาแฟสดหนึ่งแก้วต่อวันขณะที่บางคนซื้อ สองถึงสาม แก้วต่อวันเพราะฉะนั้นรวมกันเป็นเดือนนี่นะครับ ยิ่งคนไหนวันหนึ่งทานไม่ต่ำกว่าสองแก้วขึ้นมีปัญหาในเรื่องของรายได้และเงินเก็บอย่างแน่นอนส่วนปัจจัยตัวที่สามเนี่ยนะครับปรากฏว่านี่ ร้านการแข่งขันจับทางออกว่าโควิดเปลี่ยนพฤติกรรมค่าใช้จ่ายลดลงคนไม่แน่นอนในภาวะอาชีพการงานตัดค่าใช้จ่ายแม้จะยังต้องกินกาแฟอยู่ ก็เลยออกการแข่งขันและสร้างเมนูกาแฟที่ส่งถึงบ้าน เห็นไหมครับว่าในที่สุดเนี่ยตลาดกาแฟของเมืองไทยก็เลยถูกพัฒนาแล้วก็เติบโตกันอย่างชนิดที่เห็นได้ชัดแล้วอย่างตรงนี้ที่เห็นกันอยู่ในเวลาขณะนี้นะครับโอ้โหเรื่องราวนี้ก็สนุกตื่นเต้นทีเดียวสำหรับเรื่องของข่าวกาแฟกันนะฮะ